5 4 3 2
อืม อืม
โหยโหยโหย
โอ้ อืม อืมสนามบินอ่า ไม่รู้ ถึงแล้วครับ สะพานซูตองเป้ คุณจุฑามาศอยากมา
แล้วเป็นไงล่ะ
ต้องมาตอน หน้าน้ำท่วม
ก็อยากมาเที่ยวหน้าหนาวมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละถ้ามาเที่ยวหน้าหนาวมันก็จะเป็นเหลือง จริงนะ
ครับอุ๊ย
เดี๋ยวเอาส่งไปข้าวก่อน
คัน คือสะพานบุญข้ามวัด ใครจะข้ามวัดข้ามเลย
แล้วฝั่งนู้นเป็นใคร
ก็วัดไทย
ฮะ
ไทยดิ
ไม่ได้เป็นวัดอะไร
ไม่รู้
เป็นทางให้เดินออกไปเรื่อยๆไปถึงวัดที่โน่น
จนถึงวัด แล้วข้ามแม่น้ำ
ใช่
ใช่ไหม
ถึงนู่นใช่
เรือ สวัสดียามเย็นครับผมตอนนี้อยู่ที่ หมู่บ้านรักไทยครับแม่ฮ่องสอน วันนี้ผมมาพักที่ วอลเล่เฮาส์ ที่นี่ไม่ธรรมดาครับผสมผสานระหว่างจีนแล้วก็ มีความเป็นคันทรีด้วยในตัวเจ้าของเท่มากบอกเลยหากคุณเบื่อความซีวิไลซ์เบื่อโต๊ะอาหารที่หรูหรา ลองเปลี่ยนมานั่งโต๊ะชาวบ้านดูไหมครับผมนี่เป็นไง นี่ ที่นี่คือผมไม่ได้มาประมาณ4 ปีได้มั้ง3 ปี4 ปีคือมันเปลี่ยนไปเยอะมากบอกเลยมันเปลี่ยนไปโคตรเยอะมันเจริญมากที่พักเยอะมากแต่ก่อนนี่คือหาโคตรยากอะไรก็ต้องรีวายแต่ตอนเนี้ย ทุกที่คือทำดีหมดจริงๆนี่ดูโรงเรียนดูประตูโรงเรียน นี่ประตูโรงเรียนโรงเรียนบ้านรักไทย ไง ธรรมดาที่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่แต่ละบ้านนะครับโอเค นี่ครับ ส่วนนี้คือส่วนบาร์ครับ นี่อันนี้คือเจ้าของครับเจ้าของ เจ้าของฮะ ผมว่าจะมานั่งกินหมูกระทะตรงนี้ Burn Before P คือทำดีคือทำดีจริง เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วจีนออกแนวจีนผสมกับคันที่นะ เนี่ยจีนกับคันที่จริงๆ เราเดินทัวร์ก่อนแป๊บหนึ่งดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนห้อง นะ ใช้ได้ มาดูห้องผมดีกว่า อันนี้ของห้องน้องนี่ได้ห้องผม อยู่นี่ ได้ห้องเบอร์8นี่ไง แล้ว อันนี้แม่บ้าน เรา นั่งมาตูดชาหมดแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปขับรถรอบเมืองดีกว่า นี่ถนนคนเดินเดี๋ยวค่อยมาลง อะไรมอง
พักก่อน
โอ้โห
อลังการมาก ไม่ได้มากี่ปีนะ
4 ปีได้
คือโอ้โห เดี๋ยวต้องซื้อใบชากลับว่ะน้องมิว ต้องแวะต้องซื้อเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรา
อันนี้ก็เป็น ร้านอาหาร ของรีไวนะครับ ไง นี่ เก๋ๆ แต่ก่อนไม่มีอย่างเงี้ยจริงๆ โอ้แต่ก่อนไม่มีบอก เดี๋ยวเรามาดูกันเทสชากัน ไหน นี่อะไร นี่อะไร
หอมหมื่นลี้
เยอะมาก
โอ้เชี่ยเย็นว่ะ
หมาเล่นกับหมา หมาเล่นกับหมา ดังตับตับตับ หมอกท่วมๆเลย ถ่ายมุมให้หน่อย นิดเดียว เราตอนนี้อยู่ปางอุ๋งครับ สวัสดียามกะเช้า
มาแล้วมาอีก <laughs>
<laughs>
เป็นญาติกับยามเหรอ
ครับ
<chuckles> สวัสดียามยาม
นี่ครับ หมอกสวยครับ ถึงจะมาเป็นครั้งที่3 <coughs> คือยังไงมันก็สวยอ่ะปางอุ๋งก็ยังคือเป็นปางอุ๋งอยู่นะ อยากมีโดรน มีโดรนก็คงเฟี้ยว แต่ก็เป็นหนี้อีกเพราะ อย่างเงี้ยแหละ <laughs> หมอกลืมๆครับ ใช่ใช่ใช่ โอ้ย
โอ้ยปลาก็บิ ลงไปนี่บ๊อบบ๊อบเลยอ่ะ หายอ่ะ
ไปไปไป
เฮ้ยแล้วว่ามันได้ยินเสียงเราไหม
แค่คนมามันก็ปรีมาหาเรา ตอนนี้อยู่ที่
โอ้ยดีแล้ว
อุทยานแห่งชาติถ้ำปลา ไกลพอสมควรเดินหนึ่งเหนื่อย หนึ่งเหนื่อยเดี๋ยวไปดูปลากัน นี่ ประชากรหนาแน่นมาก
มาออกันทำอะไรอ่ะ ถ้าแบบว่าต้มเดียวอะ
ลองดิ ทำระเบิด
กลัวเปียกอะ
โอ้ยมันตัวใหญ่
ไหนพี่บิ๊กเหรอ พี่บิ๊กตัวบิดนี่
อืม